สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าๆครับ ของวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับทีมงานเฮาก็อยู่ นะครับอยู่ที่ อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับผมนะครับเก็บของยังบ่ทันแล้วครับเลิกตีสามครับขึ้นนี่ โอ้คนอยู่นี่หลายเติบครับเก็บของตั้งแต่ตีสามยังบ่ทันแล้วอยู่ครับใกล้สิแล้วแล้วครับเนี่ย อ่าเก็บของเสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านครับกลับอุบลราชโอ้กลับพิบูลมังสาหารครับ อุบลราชธานี ผลละวันที่สามสิบปุ่นนะครับสิเดินทางไปที่นวนครนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ทีมงานเก็บของยังบ่แล้วอยู่ครับ แยกย้ายกันเก็บแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านไผบ้านมัน ปุ่นน่ะสามสิบร่วมตัวกันอีกที่หนึ่ง นะครับเนาะอ่า ตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อยครับผม อ่าเนี่ยครับทีมงานแล้วก็เริ่มเก็บ เข้าบ้านครับพักผ่อนครับวันนี้พักผ่อนยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบกับช่วงบ่ายๆนะครับเพิ่งสิเดินทางเนาะครับเนาะ เออ ครับเลิกเลิกนะครับเลิกขึ้นเลิกตีสามครับตอนแรกว่าเลิกตีสี่เป็นเลื่อนมาถึงสองทุ่มก็เลิกตีสามแต่ก่อนมาสิเลิก เลิกสามทุ่มเลิกตีสี่อ่า เลิกรับเป็นตีสามเนาะครับเนาะ เก็บของแจ้งพอดี บ่ไกลจากบ้านมาถึงร้อยโลครับถึงพิบูลมังสาหารบ่ถึงร้อยโลเนาะครับเนาะ อ่า ครับ เอฟ ซี ทางนวะพอกันอีกที่ครับอยู่ผลละอยู่ ข้างปตท นวนครเนาะครับเนาะอ่านะครับ หม่องเก่าหม่องเดิมเคยไปมาหลายหม่องอ๋อเคยไปมาหลายเทื่อแล้วครับหม่องนี้ครับนวนครนะครับ ปั๊มปตทข้างปั๊มปตทเนาะครับเนาะ อยู่ในนวนครอ่าครับ เมื่อคืนดีครับฝนฝนบ่ตกครับเมื่อคืน ก่อนก่อนสิก่อนมื้อ ผมมาพักก่อนคืนนึงฝนตกมามาเมื่อคืนนี่ไคแน่ฝนบ่ตกแล้วครับเนาะก็มีหมอกลงหลายครับอากาศเริ่มสิเย็นแล้วครับสงสัยสิเบิดฝนแล้วล่ะครับเป็นจังไดเนาะทางนวนครทางกรุงเทพสมุทรปราการนี่ฝนตกบ่เนาะทางพุ่น อ่าทางทางนี้บ่ตกเลยครับทางอุบลราชธานีเบิดแล้วครับฝนครับ อ่าความสิไป อยู่กรุงเทพอยู่สมุทรปราการ อยู่นวนครเนาะครับเนาะ อ่าคิวงานก็รออยู่มันชัดยังบ่ทันชัดเจนอยู่ครับอ่าก็รอคิวงานมื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยเพิ่นสิส่งงานบ่งานมาให้ ว่าเราสิได้ไปเวทีโอ้สิได้ใช้เวทีมื้อใดแหน่แต่งานเพิ่นน่ะเต็มเดือนคัก แต่ว่าสิใช้เวที ใช้เวทีนี่มื้อใดแหน่เนาะครับเนาะอ่าแล้ว จั่งสิลงคลิปบอกแจ้งข่าวแจ้งข่าวกับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะว่า มื้อใดสิใช้เวทีกลางมื้อใดสิใช้เวทีประจำอ่า ครับ อ่ะฝ่าฝ่า ฝ่าเด้อเนื้อเขาสิเบิดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็สิ พาทีมงาน จุเนื้อจักบาทว่าซั่น หลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยมาสามงานครับผมอ่า พักผ่อนสองมื้อมื้อที่สามออกเดินทางอีกครับ นี่นะครับมาก่อนกลับทีหลัง ทีมงานเรานี่แหละครับ แดดก็สิออกแล้วบ่แดดเนี่ย คนสิดับก็สิดับก็มีเหรอคนบ่ได้นอนก็มี ย่าไปนอนแล้วบ่ ย่าย่าไปฝ่าโอ้ยกลับบ้านนี่นี่ ฝ่าฝ่าเด้อฝ่าเด้อ จ้าเด้อจ้าเด้อแดดออกแล้ว แดดออกแล้วบ่ไหวเด้อนี่แดดออกเลย อ้าวจ้าจ้าเจ้าอีกอึดใจเดียว หนึ่งชั่วโมง แล้ว อ่าเดินทาง พักผ่อน ครับสถานที่กว้างขวางครับหม่องนี้ครับ เมืองขยะคนหลายบ่หลายก็ฮู้ครับนี่นะครับ ขยะหลายเต็มเลยครับคนหลายนะครับเนาะเพิ่นเพิ่น แผนกเก็บเพิ่นกำลังสิมาเก็บทำความสะอาดครับพื้นที่ ของเทศบาลอบตเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่าคน มาเบิ่งมาชมหลายครับ เมื่อคืนนี้มีลำเรื่องความลำเรื่องก็เลอะ บ่จบครับมันเบิดเวลาก่อนมาสั่นเอาไว้ รับชมต่อไปเนาะเฮ็ดให้คนติดตามสิล่ะครับดีเนาะ อ่าไปเบิ่งให้มันจบกับบ่ติดตามนะครับเนาะนี่ ครับสมาชิกตอนนี้มีสิบสามคนงวดหน้าก็คงสิมีสิบห้า สิบหกครับเพราะว่า มันงานหลายนะครับเนาะเดือนธันวางานหลายเติบครับสำหรับ แสงทองฟินแลนด์ของเราเนาะครับเนาะ เออนะครับ หลายคนมันก็มือต่อมือก็สิเมื่อยแน่ก็ต้องใส่คนหลาย อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกชั่วโมงเดียวบ่ถึงชั่วโมงหรอกครับแล้วครับผม อ่า เข้าบ้านก็สิฟ้าวได้เป็นพิเศษเพราะว่า อ่าเสด็จกลับบ้านฟ้าวฮอดบ้านฟ้าวไปพักผ่อน ผู้บางคนก็ฟ้าวไปกินเหล้าบางคนก็ฟ้าวไปใส่เงินนั้นเบิด
คนก็ฟ้าวไปหาผู้สาว
บ่ไปจักเทื่อบ่ จ้าไปหลายเทื่อ ไปโดดไปเอ้ย ทางด้านนั้นทางด้านเด้อฟ้าเด้อจวดเด้อ สองโมงกว่านี่นี่รถติดเวลาเลยครับรถติดเวลา เขาม่วงติดเวลาม่วงสามสิบเลย เออติดอยู่บนนี่เดี๋ยวม่วง แล้วเราไม่ได้ไปนะม่วงสามสิบนี่ก็เริ่มติดแล้วเลย จ้อยจ้อยเก็บขอต่อได้เลยไอ้เสียเลย เก็บขอต่อเด้อยังเสียเลยเสียหักเจ้าเลย อ่า ครับเจ้าเจ้าทีมงานเฮา สู้สู้สู้ผู้สู้คนครับ ซอยกันคนละไม้คนละมือฝ่าเฮ็ดฝ่าแล้วฝ่า กลับบ้านเนาะจ้อยเนาะเออพักผ่อนอ่า อ่าไปเฮ็ดงานนวด นวดขานวดแข้งอีกเออหาเงิน เอออันนี้ ซ้ำมีงาน ยามบ่มีงานเฮาก็สิได้เอาไว้กินยามบ่มีงานเงิน ยามมีงานก็ฝากเฮ็ดเอาเนาะ เออ ไปเฮ็ดฝากแล้วเลย อีบ่โดนหรอกบ่เกินเที่ยงแล้วแน่นอน เออ เฮ็ดฝากแล้วฝากกลับบ้าน พักผ่อนวันที่สามสิบ เดินทางสู่นวนครนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุก เอฟ ซี ทางนวนครรอพบกันอีกทีหนึ่งครับผมวันที่หนึ่งเนาะครับเนาะ อ่าวันที่หนึ่ง เจอกันแน่นอนครับสำหรับทีมงานแสงทองฟินแลนด์ครับเต็มวงเต็มเวที นี่แหละครับเวทีตัวนี้แหละก็จะไปเด่นอยู่นวนครนะครับเนาะ อ่าขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำเนี่ยเนาะครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ